อันนี้เฮียมันร้านคอมหรือมันร้านเกมวะ อ่ะโอเคนะครับนี่ test ให้ดูนะครับแต่ละคนก็คือแบบนั่ง test ประจำที่แบบว่า3เครื่องเนี่ยลูกค้า request มาหมดเลยว่าให้ถ่ายเครื่องผมหน่อยอ่ะผมจัดให้ถ่ายให้ทีละเครื่องเลยครับแล้วก็มีถ่ายเยอะกว่านี้อีกแต่ว่าวันนี้ขอแบ่งเป็น2 take แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคมาดูเครื่องนี้ก่อนนะครับเครื่องแรกเลยนะครับก็กำลัง test อยู่นะครับ อันนี้เกมอะไรเนี่ย
Sleeping Dog
ฮะ
Sleeping Dog
Sleeping Dog ภาคอะไร
เออ
มีภาคเดียว
ภาคล่าสุดภาคเดียว
มีภาคล่าสุด
อ๋อ อ่ะโอเคครับเครื่องนี้ 23,790 แค่เครื่องไม่รวมจอนะครับ 23790 เป็น i5 Gen 12 ครับ 12 400F 6 Core 12 Thread Turbo 4.4 จิกแรม 16 จิกครับ DDR4 บัส 3,200 จาก Zotac นั่นเองนะครับผมแล้วก็ M.2 เป็น NVMe ครับ256 จิกมาพร้อมการ์ดจอครับ RTX 2060 Super Zotac Gaming นะครับเป็นตัว8 จิกนะครับเมมบอร์ดเป็น H610M จาก Gigabyte ครับ Power Supply Aerocool 600 วัตต์เคสตัวนี้เป็นของ IT Sonas Vampire เปลี่ยนไฟได้นะครับพัดลมในเครื่อง 3 ตัวนะกดค้างไว้ 4 วิ 1 2 3 4 ไฟดับอย่างนี้ปึ๊บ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 อย่างนี้กดอีกครั้งหนึ่งไฟมาดังนั้นแล้วเมียไม่ด่าแน่นอนลูกไม่ตีกระบาลแน่นอนกดไปเรื่อยๆเปลี่ยนสีไฟนะจ๊ะน้องๆเครื่องนี้ 23790 31 นี้รวมจอตัวไหน
ใช่ตัวนี้แหละ
31,780 คือเป็นราคารวมจอ iPad 3 30 นิ้ว 2K 200 Hz นะครับ2560 x 1080 เป็นจอ 21:9 Ultra Wide นะครับเป็นจอโค้งอย่างนี้เลยของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวจาก Grandmaster ในกรณีที่สั่งเครื่องพร้อมหน้าจอนั่นเองในงบ 31,780 ราคารวมจอ 23790 แค่เครื่องในกรณีที่ใครที่มีจออยู่แล้วต่อมาครับมาดูเครื่องนี้ผมขอเดินทางนี้อย่างนี้แล้วกันครับ อันนี้เกมอะไรเนี่ย
เกมหมาเกมหมา
เกมอะไรครับ เกมหมา
เกมหมา
เกมหมา มาดูครับกำลัง test เกมหมาอยู่เอาเกมอะไรเดิมดีๆ
เอาเลย เกมบอลแลนด์เกมบอลแลนด์
Valorant Valorant โอเครู้เรื่อง
เฮ้ยมันปิงยังอ่ะ
34,000 แค่เครื่องนะไม่รวมจอ 34,970 บาท i5 Gen 12 ครับ 12 400F 6 Core 12 Thread Turbo 4.4 จิก RAM 16 จิก DDR4 บัส 3200 Viper Gaming ครับ M.2 NVMe 512 จิก RTX 3070 Ti 8 จิก 3 พัดลมจาก iGame โอ้โห บอกเลยอย่างเปี้ย โคตรเปี้ยครับ เมมบอร์ด H610M จาก Gigabyte ครับ Power Supply Thermaltake ปะ ตัวนี้ Thermaltake ไหม เดี๋ยวดูกันนะอ่ะโอเค Thermaltake TR2 750 วัตต์ 80 พัทนั่นเอง ชุดน้ำ 3 ตอน 360 มม อยู่ด้านหน้าตรงนี้ นี่ใส่อยู่ด้านบนตรงนี้ นี่ครับ ปั๊มน้ำตรงนี้ สายถัก ระบายความร้อนตรงนี้นะครับหม้อน้ำตรงนี้พัดลม3ตัวพัดลมในเครื่องนี้ทั้งหมด7ตัวนะครับผมในงบ 34970 ทุกอย่างใหม่หมด3ปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือ2รับประกันร้านให้1ปีแต่ว่าการ์ดจอตัวนี้สภาพกริบครบกล่องเลยนะครับผมอ่ะโอเค สั่งเครื่องพร้อมจอตัวนี้ราคา ถ้าเอาจอด้วยนะจบอยู่ที่ 40,560 บาทจอเป็น24นิ้ว MSI NP242C เป็นจอ curve 75 Hz 24 นิ้วนะครับผมตามนี้เลยเหมือนเดิมครับสั่งเครื่องพร้อมจอเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวจาก Grandmaster แถมให้นะครับ จอเป็นจอใหม่นะประกัน3ปีนะครับผม ต่อมาครับ อันนี้เกมอะไรครับแฮร์รี่พอตควยเอ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับแฮร์รี่พอตเตอร์ในงบ 14,000 เองเลยนี่ คือจะบอกนะว่าในสเปคขั้นต่ำของแฮร์รี่พอตเตอร์มันต้องสเปคอะไรนะ i7 ปะเป็น i7
i5 i7 Gen 6
เป็นประมาณ i5 i7 แต่นี่ผมใช้ i3 test ครับเป็น i3 Gen 10 ซะด้วยที่สำคัญนะครับ i3 Gen 10 test แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับเกมเพิ่งมาเหลาสิมันมายังไง
สวัสดีครับ เกมเพิ่งเปิดตัววันนี้ เอ้ยวันนี้ถูกแล้วครับตอนตี 1
จะเล่นต้องทำไงครับจะเล่นต้อง
จะเล่นต้องซื้อก่อนครับ เป็น Deluxe Edition นะครับ ไม่บอกราคาครับ แต่คนรู้
กลัวแม่ด่ามันขโมยตังค์แม่ซื้อมันขโมยตังค์แม่ซื้อผมบอกเลยเกมเนี่ย 3,000 นะครับ
หมดแล้ว
อ่ะ 14,000 ครับเครื่องนี้ 14,890 เป็น i3 Gen 10 ครับ 10105F 4 Core 8 Thread Turbo 4.4 จิกแรม 16 จิก DDR4 bus 3200 นะครับจาก Zotac นั่นเอง M.2 NVMe ครับ256 จิกการ์ดจอเป็น AMD RX 570 8 จิกครับการ์ดจอแรงพอสมควรนะตัวนี้อย่าเพิ่งดูถูกนะครับ Power Supply เป็น 600 วัตต์จาก Xigmatek นั่นเองแล้วก็เมนบอร์ดตัวนี้เป็น H510 จาก Gigabyte ครับแล้วก็เคสเป็นของ Montech X2 สามารถเปลี่ยนวิดไฟได้เปิดไฟได้อย่างนี้พัดลมในเครื่องทั้งหมด3ตัวหน้า2หลัง1เสียงลำโพงแม่งโคตรกระหึ่ม และนี่มันคือแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคล่าสุดการที่คุณจะซื้อนะไม่ใช่ว่าคุณมาวันนี้แล้วคุณซื้อเกมมันเขา pre-order กี่เดือน
โอ้เขาเปิด pre-order 2 เดือน
pre-order 2เดือนนะต้องซื้อเกมเมื่อ2เดือนที่แล้วคุณถึงจะได้เล่นวันนี้นะแล้ววันนี้คือเล่นไม่ได้ถูกไหม
เล่นได้เฉพาะคนซื้อ
ที่ pre-order
Deluxe Edition
อ๋อก็คือว่าเล่นได้เฉพาะคนที่ pre-order มาก่อน แล้วถ้าวันนี้มีตังค์ซื้อได้ปะ
ซื้อได้แต่ยังเล่นไม่ได้
อ๋อจะซื้อได้แต่ยังเล่นไม่ได้นะโอเคเป็นไง
มันจะมีสองตัว
บอกเลย
ตัวปกติกับตัว Deluxe Edition
แสดงว่านี้เป็นตัว deluxe ซื้อกี่บาท ยิ้มยิ้ม ยิ้มถามราคาเกม deluxe แม่งไม่บอกเลยอ่ะจบ3เครื่อง3 guideline วันนี้จบเดี๋ยว take 2จะถ่ายให้ดูใครที่ request มาบอกว่าอยากให้ผมแบบถ่ายทำให้เครื่องตัวเองอะไรเงี้ยคือผมก็จำ Facebook ไม่ได้หรอกนะว่าของใครบ้างอะไรยังไงก็ โอเคมันก็เต็มที่ทุกเครื่องแหละไม่สนหรอกครับว่าลูกใครก็คือรีวิวให้แล้วแหละนะครับอย่าเล่าหรือเยอะ อ่ะโอเคฝากด้วยครับจากร้าน BossPC ส่งทั่วไทยเก็บปลายทาง รับบัตรเครดิตบริการหลังการขายไม่ทิ้งลูกค้าครับ ใครสนใจประกอบคอมต้อง BossPC ครับผม